สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะครับพบกับผมอีกคือเก่านะครับขุนพลแดนกิมจินะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ขุนพลแดนกิมจิก็สิพามาเที่ยวเกาหลีคือเก่าพี่น้อง ครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้พามาเที่ยวตลาด
미나리랑 콩나물
นัดเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อ พามาเที่ยวตลาดนัดเกาหลี โอ้ ตะลุยเกาหลีไปกับผมขุนพลแดนกิมจิมื้อนี้นะครับพามาเที่ยวตลาดนัดตลาดสดเกาหลีพี่น้องเอ้ย โอ้โห ของหลายเด้อพี่น้องเด้อคนก็หลายมื้อนี้ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะพี่น้องเนาะ ตลาดสดเกาหลีพี่น้องอ๋อของหลายไหม คุณนะพ่อแม่พี่น้อง คนหลายครับ ครับเนาะ มื้อนี้คนหลายครับมื้อนี้ มันเป็นวันหยุดนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของสดของ อาหารทะเลพี่น้อง พิกัดเกาหลีใต้เด้อพี่น้องเด้อ ตลาดไอ้อิหยังวะ ชื่อตลาดฮงซองบ่ตลาดหยังนี่ล่ะพี่น้อง ที่ประมาณนี้พี่น้อง โอ้ ของเก่าก็มีพุ่นพี่น้อง พุ่น โซนของเก่าก็มี อื้อหือ อ๋อพี่น้องของหลายเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดสดเกาหลี มื้อนี้คนหลายครับพี่น้อง ครับผม โอ้คนหลายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ โอ้พุ่นน่ะมีดทั้งมีดทั้งเลื่อยพี่น้อง คล้ายๆกับตลาด คลองถมบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดเกาหลี พาเดินชมตลาดเกาหลีชิวๆมื้อนี้พี่น้อง นะพี่น้องเนาะ ตลาดใหญ่เด้อพี่น้องเนาะ ตลาดใหญ่อยู่ครับ โอ้เห็นป้ายตลาดแล้วพี่น้อง ต้องชี้จัง คน หนาแน่นนะพี่น้องนะ ครับผม ก็สิพาเดินชม จนสุดซอยเนาะพี่น้องเนาะแล้วจั่งสิกลับ มาทางนี้เป็นผลไม้พี่น้อง
그게 지금 한
มีผลไม้ ผลไม้ปลาแห้ง คล้ายๆกันกับบ้านเรานะพี่น้องเด้อ คล้ายๆกันกับบ้านเราครับ มีของทั่วไป เป็นจุดเป็นจุด นะครับเนาะ ช่วงทางนี้ก็มีเสื้อผ้า นี่ก็ขายเสื้อผ้า ครับเนาะ ให้มันสุดซอยลองเบิ่งพี่น้อง มีหยังแหน่ทางนี้ นี่ก็เป็นสาหร่าย หลายหลายพี่น้องหลาย หลายครับพี่น้อง มาทางพี้กับผลไม้หลายพี่น้องให้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะผลไม้นะครับ องุ่น บักส้ม ผลไม้เกาหลีหลายเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อตลาดเกาหลี มื้อนี้ก็ บ่ได้ซื้อหยังเป็นพิเศษนะครับขุนพลแดนกิมจิบ่ได้มาซื้อหยังเป็นพิเศษ เพียงแต่ พามาย่างชมตลาดซื่อๆนะครับเนาะ ตอนนี้ก็สิได้พาย่างกลับ ออกไปนะครับเนาะ พอมาสุดซอยแล้วก็เริ่มเบาบาง ครับเนาะ โอ้สุดสาหร่าย สาหร่ายพี่น้อง มันแก้วมันหยังก็ คล้ายบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่แตกต่างกัน เป็นตลาดเพียงแต่ว่าเป็นตลาดของ ต่างประเทศเขาเนาะครับเนาะตลาดของเกาหลีเนาะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ คนก็ถือว่าค่อนข้างหลายนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ เป็นจั่งใดพี่น้อง ตลาดเกาหลีกับตลาดบ้านเฮา คล้ายๆ กันนะครับเนาะ ผลสรุปก็ให้เบิ่งกันไปพอสมควรแล้วพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ พาย่างชมตลาดซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อย่างเบิ่งของ ย่างเบิ่งคนซื่อๆ นะครับเนาะ เป็นวันหยุดนะครับเนาะ ก็เลยมีเวลาก็เลยมาพาย่างชมตลาดเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็ยังถือว่ายังหนาวนะครับ โอ้ ลม ลมขนาดนี้ โอ้ ลมมาแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้ อันนี้โสมนะพี่น้อง โสมนะนี่นะ โสมเกาหลีเนาะครับเนาะ
박스 작게 15만 원.
อันนี้ขนมพี่น้อง หลายเด้อพี่น้องเด้อ ของกิน ของใช้ ของจ่ายนะครับเนาะ ครับผม อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่มีหยังหลายนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขุนพลแดนกิมจิกะสิพาชมส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พอสมควรนะครับเนาะ ตลาดเกาหลีมันเป็นจั่งใด เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ครับเนาะ ครับผม คลิปหน้าคลิปต่อไปเดี๋ยวสิพาชมอีหยัง โปรดติดตามรับชมในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ผมขุนพลแดนกิมจิสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ ในการเที่ยวชมตลาดมื้อนี้นะครับเนาะ ครับผม สำหรับมื้อนี้ผมขุนพลแดนกิมจิก็สิขอลาไปก่อน สวัสดีครับ